อ่ะมาดูคู่เอกนำรายการครับต้องบอกว่าเป็นภาคที่สามก็ว่าได้นะอ่ะอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วน้องชายแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมยอดธงสายต้องประจินครับ
วันนี้เจอกับเพชรวันชัยอีกรอบหนึ่งนะ
ใช่ครับ
เราเคยชนะกันมาหนึ่ง
ใช่ครับ
เสมอหนึ่ง
ใช่ครับ
ที่นี่หมดเลยนี่
ใช่ครับ
วันวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบสองไปครับ
อ๋อวันนี้ร้อยสามเอ็ดนะโอเคไหมร้อยสามเอ็ดนี่
ครับผม โอเคครับ
ไม่ต้องคุมไม่ต้องอะไรเยอะแยะ
ครับผม
ซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
แอสสันปะตองครับ
แอดสันบาตองว่าช้าเรามาเกินไปเท่าไหร่
สองปอนด์ครับ
สองปอนด์ผ่านฉลุยแล้วอยู่กับพี่แอดมีคุมบ้างเยอะมีใคร
ก็มีเฟซโฟกัสครับหลัก
แล้วก็ไปซ้อมเพชรไทยแลนด์แล้วบอกด้วยว่าหรือว่า
ๆไม่ไม่ได้ไปครับ
ที่นั่นอย่างเดียวแต่ครูปั้มพอมีนะอ่าเราน้ำหนักปล่อยๆทีนี้
ครับผม ใช่ครับ เอ่อหกสิบเจ็ดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบครับ
เรานี่ก็เพศฝีมือ
ใช่
เพชรวันชัยนี่ก็
ฝีมือเหมือนกัน
คล้ายๆกันนะเรานี่แข้งซ้าย
ผม ครับ
เขามีอะไรน่ากลัวไหมเพชรวันชัย
ก็มีศอกครับ
แต่เราก็แก้เกมมาแล้วนะ
ครับผม
ผลงานล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้ ปฏิหารย์ครับ
ที่
ที่ลำเนินครับ
ที่ได้เบอร์แล้วก่อนหน้าอีกสองไฟเป็นไง
ก็เสมอกับเพชรบัญชัยแล้วก็ชนะผม
ชนะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็มาแพ้วันนั้นสะดุดเลยนะวันนี้ร่างกงร่างกายเป็นไงบ้างคิดว่า
ใช่ครับ ครับผม ก็โอเคครับ
ไม่มีปัญหา
ครับผม
น้ำหนักสบาย
สบาย
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
จางเซาครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้คู่เอกครับ
ก็วันนี้ครับฝาก เอฟ ซี ค่ายมวยสยโต้งครับแล้วก็ เอฟ ซี ผมแล้วก็ เอฟ ซี ค่ายมวยแอสสันปะตองครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายโชคดีครับผมโชคดีครับ
ที่นี่เต็มที่ครับ
อ่ะมาดูคู่เอกครับรอบนี้น่าจะเป็นภาคที่เท่าไหร่
สามครับ
ภาคที่สามนะเอาแนะนำตัวทางบ้านก่อน
สวัสดีครับเพชรวันชัยบวกสองไปครับ
เสียงเบามากเพชรวันชัยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามเอ็ดครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดนะเมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่
ปอนด์หนึ่ง
ปอนด์หนึ่งผ่านฉลุยรอบที่แล้วเราชกกันร้อยเท่าไหร่
สามเอ็ด
ทำเป็นเหมือนกันรอบนี้ยังซ้อมอยู่กับไอ้จลูกันไหม
ซ้อม
กี่วันรอบนี้ซ้อมมา
เดือนนะครับ
เดือนหนึ่ง
ครับ
ยอดทองนี่เราชกกันมาสองไฟต์นี่เขามีอะไรบ้างที่เราเห็นเนี่ย
ก็มีซ้ายครับ
ซ้ายวันนี้งั้นอะไรไปสู้เขาวะ
หมัดครับ
หมัดคิดว่าวันนี้นะเราเราแพ้กันมาหนึ่งครั้งไหมเสมอหนึ่งครั้งวันนี้ภาคที่สามนะเอาเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสอง
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบห้า ยี่สิบเอ็ด
ผลงานของเราสามไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
ก็ เสมอยอดธงแล้วก็ แพ้ยอดธงแล้วก็ชนะก้องเกียรติ
อ๋อก็คือเสมอเถอะแล้วก็มาชนะนะเวทร้อยสามเวทนี้มันต้องคุมไหม
ก็คุมนะครับ
สักกิโลสี่โล
ครับ
ใหญ่ไปไม่รู้วันเล็กไปแล้วทำไมนึกว่ามันพอดีนึกว่าพอดีพอดีนะร่างกายวันนี้เป็นไงบ้างนี่เนื้อตัวนี่เป็นไงบ้างร่างกายโอเคไหมได้นะไม่หมดนะวันนี้นะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ชุมพรครับ
อ่ะคว้าไปครับเชียร์นะวันนี้
ก็เป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้ เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
เต็มที่ โอเคขอบคุณมากน้องชายจุดนี้ครับอ่ะไป